oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ไปกันที่อีกหนึ่งเรื่องนะคะ ขอเป็นแบบดราม่าเบาๆ ไม่หนักมากก็แล้วกันนะคะแต่ว่ามันเป็นประเด็นที่ถกเถียงแล้วเราก็น่าคิดตามจริงๆ
ครับ
เมื่อวานนี้นะคะที่เราได้นำเสนอไปกับข่าวที่ว่าเวทีแม่อย่าง Miss Universe เนี่ยมีการออกประกาศออกมาแล้วนะคะ ว่าเปลี่ยนแปลงกฎใหม่นั่นก็คือให้ผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว หรือว่ามีลูกแล้วเนี่ยสามารถลงประกวดได้พอประกาศออกมาแบบนี้ปั๊บมี2เสียงแตกออกมาเลยคุณผู้ชมมีทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วย ซึ่งเมื่อวานนี้เรามีบทสัมภาษณ์ของพี่ณวัฒน์อิสระไกรศีลนะคะ นี่ก็เป็นเวทีระดับโลกเหมือนกันนั่นก็คือ
ครับ
Miss Grand International พี่ณวัฒน์เนี่ยออกมาพูดแล้วเหมือนกันว่าไม่เห็นด้วยแล้วเวทีผมเนี่ยผมไม่ใช้แน่นอนกฎนี้
มิสแกรนด์ไม่เกิดกฎนี้แน่ๆนะ
ใช่ค่ะ
อันนั้นคือฝั่งของพี่ณวัฒน์เมื่อวานนี้คุณผู้ชมฮะระหว่างที่ออกมาเนี่ยหลายๆคนคุณผู้ชมเองก็น่าจะคิดตามเหมือนกันว่าเอ๊ะเห็นด้วยไม่เห็นด้วย
ค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมฮะลองฟัง พี่ปุ้ยปิยาภรณ์กันบ้างพี่ปุ้ยนี่คือผู้ถือลิขสิทธิ์ MU ในเมืองไทยนะฮะก็คือ
ค่ะ
Miss Universe Thailand นะฮะพี่ปุ้ยเนี่ยคือต้องขานรับกฎแน่ๆแหละเพราะว่าเป็นเวทีลูกต้องทำตามแน่ๆแล้วกฎเนี้ยมันจะใช้ปีนี้ปีหน้านี้แล้ว
ใช่ ค่ะ
2023 นะฮะแต่คำถามก็คือพี่ปุ้ยเห็นด้วยหรือเปล่าถ้าเห็นด้วยเห็นด้วยในแง่ไหนและเห็นต่างด้วยหรือเปล่าโดยเฉพาะประเด็นของคนที่แต่งงานและมีลูกแล้วมาประกวดเนี่ย
ค่ะ
พี่ปุ้ยพูดแบบนี้ฮะ
ลองคิดดูนะคะ สมมุติว่าน้องตั้งครรภ์อยู่เนี่ยน้องจะกล้ามาเหรอ เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมนะคะ ถ้าเรายังมีภาระผูกพันต้องกระเตงเลี้ยงลูกให้นมลูกอยู่แล้วคุณมาประกวดน่ะถ้าคุณยังทำหน้าที่ในบริบทของคุณได้ไม่เต็มที่อ่ะคุณมาประกวดเนี่ยตุ๊บแน่นอน เพราะคุณยัง empower คนในครอบครัวคุณไม่ได้เลยคุณจะมาประกวดเพื่อ อย่างคนที่เขามีสามีเนี่ยถามครอบครัวเขาหรือยัง ถามสามีหรือยัง ถามแม่สามีแม่ตัวเอง ถามญาติหรือยังว่าพร้อมไหมที่จะรับฟังคำวิจารณ์ติติงต่าง ๆ นานา อันนี้ต้องจิตแข็งมากๆนี่จากคนที่เป็นแม่เนาะแล้วมีครอบครัว คิดว่ามันยากเหมือนกันนะ ต้องพิสูจน์ตัวเองไม่ใช่แค่ให้แม่ปุ้ยเห็นคนเดียว ให้สังคมเห็น ให้คณะกรรมการเห็นว่าฉันนี่แหละพร้อมแล้วที่จะเป็น role model ให้กับผู้คนได้
หมายความว่าเวที Miss U ในไทยเนี่ยคุณผู้ชมใช้กฎนี้แน่ๆแล้วในปี
ครับ
2023 เพราะฉะนั้นอย่างที่พี่ปุ้ยบอก ต่อไปนี้สาวงามคนไหนก็ตามที่คิดว่าตัวเองมีคุณสมบัติเพียบพร้อมในการที่จะเข้ามาประกวดได้นะคะแต่ถ้าคุณแต่งงานแล้วมีลูกแล้วคุณต้องเตรียมตัวเป็น2เท่า
นั่นน่ะสิ
นั่นหมายถึงว่าความสวยฉันต้องพร้อมแล้วเรื่องหลังบ้านก็ต้องไม่มีปัญหาด้วย
ความรับผิดชอบต่างๆ
ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นสาวคนไหนที่คิดว่าคุณสมบัติครบก็เตรียมตัวได้เลย 2023 ค่ะ
โอ้แต่ผมเชื่อว่าจะต้องมีความดุเด็ดเผ็ดมันเพิ่มขึ้นอีกระดับแน่นอน
ถูก
ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับคุณผู้ชม